สวัสดีครับ ผมนายอาคมสว่างแสง ประธานสหภาพแรงงาน ที ที เค เอเชีย ทรานสปอร์ต มีความภูมิใจที่ท่านประธานชิโรอิวาโอะ ประธานบริษัท ที ที เค เอเชีย ทรานสปอร์ต ไทยแลนด์ จำกัด ได้รับเชิญลงหนังสือ BiZ Focus ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และท่านได้ให้สัมภาษณ์เปิดวิสัยทัศน์ทิศทางการดำเนินกิจการของบริษัทเรื่องการขยายตัวของกิจการ โดยการเพิ่มปริมาณรถบริการขนส่งอีกเกือบเท่าตัว หรือเพิ่มจาก หนึ่งพันสามร้อย คันในปัจจุบันเป็นกว่า สองพัน คันภายในปีนี้ มีการขยายฐาน มีการขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้น ทั้งในส่วนของ Automotive และ Non-Automotive นอกจากนี้ ท่านยังให้สัมภาษณ์ถึงนี้บริษัทยังมีแผนที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบรถบริการขนส่งที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง มาเป็นรถขนส่งที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือรถ อี วี ทั้งหมดในอนาคตเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งไม่ใช่เฉพาะการให้บริการขนส่งในประเทศ แต่รวมถึงการให้บริการขนส่งข้ามพรมแดน โดยจะทยอยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง